ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaRam RESCUE นะครับ ตอนนี้เรามาเอาโลง วันนี้ลูกค้าสั่งจะไป แม่แตงนะครับ ลูกค้าอยู่โรงพยาบาลลำพูน ต้องการโฮงใบแล้วก็พร้อมรถนะครับ ตอนนี้เขากำลังมาเอาโลงอยู่ เป็นลายไม้นะไม้อัดหน้าเสาสอง ราคา 2,500 บาทนะครับ คือเรียบร้อยหน้า 22 เป็นไม้อัดนะครับ นี่
รุ่นใจผ้า
ครับ ลูกค้าเอาไปแม่แตงไง พูดละ ไหนก็แม่ตะแมนพูดละ
อ๋อไม่แต่แม่
ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะได้ผมโอนปีนะครับ เอาโซฟพี่ เอาโซฟครับ แล้ว เนี่ยต้องมาจอดรอนะสบายปะ ได้ครับ ตอนนี้เราเอา ร่างขึ้นแล้วครับ เราอยู่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลหลับปูนนะครับ ตอนนี้ได้รับเอกสารมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ออกโรงพยาบาลก็ต้องเอาเอกสารนี้ไปยื่นที่ ป้อมยามนะเพื่อจะเอาร่างออกนะครับ ญาติกำลังประสาน
เดี๋ยวสักกำเนี่ยเราไปแจ้งที่อำเภอก่อนแล้วก็ไปนะกา ไปขึ้นบนกันกา กำลังจะเอาศพเนี่ย กำลังจะไปเนี่ยไอ้ ไปเลยครับ
ครับผมได้ไหนครับพี่
ป่าไม้แดง
ป่าไม้แดงโอเคครับผม บ้านป่าไม้แดงแม่แตง นี่ครับลูกพี่
สวัสดีบ้านนะครับ
ครับพี่บ้านครับผมแม่แตงพี่ ตอนนี้กำลังให้คู่สายเราคำนวณระยะทางนะครับ ว่าเส้นทางไหนจะใกล้นะ แม่หนอครับ นำไปเลยครับ ตอนนี้เราถึงบ้านป่างไม้แดงแล้วนะครับ ญาติๆกันมารอกัน ไปเลยครับ ห่างมาแคบลงติ๊ก ภารกิจส่งศพแต่ละรอบนี่ก็คือแบบ เหมือนบิ๊กเซอร์ไพรส์ มันจะแต่งคือกระแบะเพียก็แบบ
โอ้โอ้
โอ้
พี่เบาเนอะแข้งพี่นะ เมื่อคืนฟังเพลงก็ได้
โอ้ย พี่ผมรถตู้นะ เอาวะ
เอาไป น้องสุดเลยเนาะ
ไปผมไปกะพี่ อ๋อนี่มันอันนี้ทางเข้าหมู่บ้านหรือว่าเพิ่นเอาไปป่าช้าเลย บนดอยอ่ะ
น่าจะไปช้าเลยก็พี่เนี่ย
เออหรือว่าเอาไปป่าช้าเลยเนี่ย
เพราะผมไปที่บ้านแล้วนะตรงเนี้ย
แม่มันใช่บ้านแล้วเนี่ย
โอ้
แต่เหมือนว่าถ้าเขาว่าถ้าเป็นแบบ ชาวเขาหรือว่าชาวดอยก็จะมี ประเพณีของเปิดเนาะ เอาไปไว้สวนเอาอย่างไว้อย่างประมาณเนี่ยแต่ผมว่านี่ จะยังใหญ่แหละ
ขึ้นดอยจนเอียงหมดน้ำไปเดียวนะ
เม็ด ผมไปมาได้แล้วพี่ ใส่กับแบะด้วย เอาใส่กับแบะไปบอกครับ อันนี้คืออย่าขึ้นไปไหนครับนี่
ไปที่เผา
ที่เผาเลยครับอ๋อ อันนี้คือเราขึ้นไปที่เผานะครับ อ๋อเพื่อมาส่งบ้าน นี่ผมขอเตี้ยวไปพอแน่แล้วครับ เบลมาหินดูล้อเด้อ โอ้โห
ถ้าขาปิ้งมาปิ้งมาเส้นนึงได้
อ๋อมีตังลงไปพวกครับ
มีถนนใหญ่
อ๋อนี่คือเปิ้ลเปิดขึ้นลาดหมู่บ้านเนี่ยนะครับเหรออ๋อก็เลยต้องมาตามเพ ครับ
แต่ถ้าขาปิ้งมันมีอยู่สอง
อ๋อปีนี้ปีได้นะครับเหรอ
ตามเส้นบนนู่นเทปูนไว้หมดเลย
อ๋อครับครับ นี่เราต้องออกมาตรงนี้นะครับเนี่ย งวยขึ้นได้ก่อนละ ครับผม ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเคลียร์เส้นทางนะครับจะเอาร่างผ่านมาเพราะว่าเป็น ประเพณีเปิ้นถือนะครับมือ โอ้เดี๋ยวหลบดีก่อน มือเอาผ่านหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือรถกับแบะ ยังขนาดนี้ เดี๋ยวแต่ผมละมา มา ค่อยๆมาค่อยๆไหลขึ้นมา มาค่อยๆขึ้นมา มาเพียหน่อย ตรงมาตรงมาตรงมาระวังไม้ตะข้างตรงมา
ลงไปลงไปไปไป อีกมาก
โอเคครับโอเคไป
โอ้สุดยอดมาก
นี่ครับทางที่ขึ้นมา อันนี้คือทางที่ดีที่สุดเลยไหมครับ
ดีสุดแล้ว
อ๋อ
ตรงนั้นมัน เป็นหลุมแอนนั้นมันติดท้องครับ
ครับ อ๋อนี่คือเปิ้ลเรียกหมู่บ้านนะเปิ้ลไปกันเปิ้ลเพราะว่าเปิ้ลถือนะครับเนาะ
ครับ
จากนี้ไปถนนดีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ครับผม ไป หัวซโอ้โห ลูกพี่ใกล้ถึงแล้วครับจะถึงแล้วไป ครับ เมื่อกี้ลงไปแล้วผมขึ้นได้เดียวล่ะ
ขึ้นได้พี่มันต้อง เบียงหน่อยไปเลยแต่บอกเบียงมันฟรีอย่างตะกี้แล้ว
แต่ละตีที่มาเนี่ย
ยอดแต่
ดีกับเจ้าบ้านนักอ่ะมากับสองคนนี่ใหญ่เนี่ย
โอ้ตาย
ให้ลงเนี่ย
เป็นอย่างหูละเป็นอย่างเก่าเข้ามาอย่างคนถึงเยอะ
ว่าเอ๊ะมันบัดใจแล้วอันนี้บ้านเลยเหรอบัดใจเนาะ
เพื่อนมือไก่
เปิ้ลมือไก่หมู่บ้านเหรอ
แล้วเพื่อนกระบอกของตะกี้นี่
ได้หมดอ่ะมาเลย โอเคครับเฮ้ยระวังระวังระวังเบิ้ลปัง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 ขึ้น นี่ไปทางนี้ แน่แน่ให้ตรงเนี้ย เข้าเลยเข้าเลยไปเลย นี่ค่อนข้างจะดีแล้วประมาณดีแล้วนะอันนี้ทางดีนะมีแค่ตะกี้ไปอะไรเป็นบททดสอบ
ข้างล่าง
นี่นะครับ ให้เพื่อนอยู่หลังนะครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหละปูนนะครับ งั้น เลิกไปหน่อยนะครับหลานพูนเนาะ
ขึ้นดอย
อ๋อขึ้นดอยนะครับเนาะ
ขึ้นดอยแล้วมันเป็นโมก
ครับครับได้ครับ เดี๋ยวช่วย ยกเลยก็ได้ครับยกนี่เลยก็ได้ครับไม่ต้องถอยครับยกเลยครับ
ให้เวลาปิ๊กมันต้องเลี้ยวหน่อยนึงตรงไปซื่อๆหน่อย
อ๋อได้ครับ
ตรงไปถนนนี้ถนนจะดีนะห้ามไปปิ๊กทางเก่านะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต่อพี่ไปนะผมก็เลี้ยวหน่อยไป
ตรงไปเลยครับเนาะ
ตรงเลยออกหมู่บ้านรีสอร์ทเลยไล่ยานเลยนะ
ได้ครับ
ตรงเลย
มันจะไปที่เก่านะ
ครับ
แล้วมันจะออกถนนใหญ่นั่นน่ะไล่ยานนั่นน่ะ
ครับ กลับครับ ตอนนี้เราขึ้นรถกลับบ้านเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ติดต่อเอกสาร ตอนนี้กำลังจะกลับนะครับ กลางดงพงไพรเลย เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราออกมาเจอถนนใหญ่เรียบร้อยนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามเฟซ กดติดตาม IG นะครับ แล้วก็ฝากรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยนะครับ ส่งผู้เสียชีวิต โลงศพนะครับ VIP ตะกี้ไปก็ถ้าเรื่องโหดนะครับ เอาจากโรงพยาบาลลำพูนมา พื้นที่แม่แตงนะครับ ตำบลบ้านช้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับ เราจะอยู่ไปด้วยกันตลอดนะครับ บ๊ายบาย